สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้น้องมีรถยนต์ไซส์ใหญ่ เจ็ด ที่นั่ง พี พี วี มาให้ลูกค้าชมกันหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบสี่ ค่ะ โอ้โห คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ โอ้ลูกค้าจะได้เป็นสภาพแบบนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่ารถปี สองพันสิบสี่ สภาพสวยขนาดนี้หายากจริงๆค่ะ คันนี้สีเดิมนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ลูกค้า แล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายกอไม้กับสีแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ สีด้านหน้าตรงนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ เดี๋ยวหนูดูเช็ครอยให้อีกทีหนึ่งไม่มีค่ะลูกค้า อ่า ด้านหน้าตรงนี้สวยใสสีเดิมเลยนะคะ โอเค ด้านข้างตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าท่านเก่าติดเป็น แอล อี ดี มาให้แล้ว Daytime แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะลูกค้า แล้วก็มีชุดแต่งให้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างเลยนะคะ ด้านข้างสีด้านข้างตัวนี้นะคะ บอกได้เลยทั้งแถบไม่มีรอยเลยค่ะลูกค้า เราอาจจะมีการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อ่ะในดูในส่วนของยางด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ตัวนี้ลูกค้าได้เป็นยางใหม่เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ได้เป็นชุดแม็กแบบนี้ติดตัวรถไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็ด้านข้างตัวนี้กระจกโครเมียมค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าท่านเก่าให้เป็นคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วค่ะ แล้วก็ข้างบนเป็นแหลกหลังคา บันไดสวยมากเลยค่ะลูกค้า โอ้โห สะดุดตาสุดๆ ก็ด้านข้างตัวนี้มีเบ้ารองมาให้ด้วยนะคะ กระจก กระจก อืม อันนี้ไม่แน่ใจลูกค้าท่านเก่าอาจจะมีการเปลี่ยนมาแล้วไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ สีเดิมนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างให้เช่นเดิม รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ ดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านถังตัวนี้ก็จะมีเป็นสปอยเลอร์ แล้วก็มีไฟเบรกไล่ฝ้า ครบค่ะ อืม ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังมีชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้า โอ้โห คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ เลขไมล์คันนี้ประมาณ สองแสนโล โอ้โห แต่ไม่เป็นไร เรารับสภาพแล้วก็รับเลขไมล์ได้ คันนี้สวย <laughs> เอ้า อ้าว ลูกค้า <laughs> อันนี้เซอร์ไพรส์นะเนี่ย หนูไม่รู้นี่นะว่าเป็นไฟฟ้า สงสัยลูกค้าท่านเก่าไปติดมา อ้าย <laughs> ด้านท้ายตรงนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ลูกค้า โอ้โห นี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ เพิ่งรู้นะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นกล้องมองถอยให้อีกหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านเก่า โอ้โหดูแลรถค่อนข้างดีเลยค่ะค่อนข้างรถคันนี้ พูดไม่ถูกเลยค่ะสวยเกิน อ่าดูตรงนี้กันนิดนึงมีที่เก็บของก็ตามสไตล์เขานะคะก็ตรงนี้มีช่อง power outlet ให้หนึ่งอันค่ะลูกค้าแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บแก้วที่วางแก้วด้านท้ายตัวนี้ก็เอาไว้ให้เด็กนั่งหรือว่าเอาไว้ใช้วางของค่ะลูกค้าอืมเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดก่อน รถปีสองพันสิบสี่มีประตูท้ายไฟฟ้าเอาไงอะราคาคันนี้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหลูกค้าค่ะฟรีประกันภัยให้ด้วย ปิดสนิทด้วยนะไม่ใช่เล่นๆเลยเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ โอเคแล้วก็ภายในคันนี้นะคะอุ้ย เห็นกันหรือยังจ๊ะอ่ะเห็นแต่หน้าหนูลูกค้าอ่าดูด้านในนะคะตรงนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังค่ะแล้วก็มีเป็นเอ่อ อู้เบาะไฟฟ้าด้วยนะคะตัวนี้ แล้วขึ้นมานั่งกันนิดนึงโอ้โหเป็นพรมกระดุมด้วยนะคะลูกค้าเบรกมือเป็นแบบธรรมดาค่ะกุญแจเป็น immobilizer นะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันนิดนึง อยากให้เห็นที่เปิดกุญแจหนูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละโอเคโอ้โหหน้าจอเป็นแบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะลูกค้า อืม ค้าท่านเก่าแถมมาให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยค่ะคันนี้แล้วก็ดูผนังด้านบนตรงนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะลูกค้าท่านเก่าไม่ได้เจิมมาให้ค่ะตรงนี้ไม่มีกระจกนะคะแล้วในส่วนของตรงนี้อ่าสำหรับสุภาพสตรีไว้แต่งหน้าค่ะของคู่กันแล้วโอ้โหเบาะตรงนี้ไม่มีปิดไม่มีขาดเลยนะคะลูกค้าตรงนี้อาจจะมีย่นๆนิดหน่อยอันนี้เราอาจจะมีการเก็บรายละเอียดให้แล้วเดี๋ยวดูในส่วนของ book service มีไหม อ่าคันนี้ไม่มี book service แล้วนะคะลูกค้าอาจจะ มันอยู่มานานแล้วอะเนาะ <laughs> ถ้าอยู่ครบก็คงจะเป็นไปไม่ได้โอเคสภาพคันนี้นะคะเลขไมล์สองแสนหนึ่งร้อยสามสิบหกโลค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีนะคะเรามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้าเกรดพรีเมียมอยู่แล้วค่ะแล้วก็ลูกค้าที่มี สลิปเงินเดือนค่ะสามารถเอามาแลกบัตรเติมน้ำมันได้อีก เก้าพัน ขี่กันต่างจังหวัดไปกลับยังเหลืออยู่เลยค่ะลูกค้าโอ้โหแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะแล้วก็จะได้เป็น เติมน้ำมันให้อีกเต็มถังเติมแล้วเติมอีกค่ะเติมให้ล้นกันไปเลยเดี๋ยวดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะตอนที่สองไปและในส่วนของตอนที่สองหลังคนขับนะคะนั่งมันสบายเกินค่ะเดี๋ยวเรานอนเลยตรงนี้นะคะลูกค้าที่สายแคมปิ้งนะคะเอาไปแค่ ตั้งแคมป์ข้างนอกนะคะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนแล้วก็ตรงนี้นะคะมีจอให้ด้วยค่ะลูกค้าโอ้โห ตื่นเต้นจริงเลยค่ะคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะเฮ้ยพับเบาะขึ้นมาเบาะก็สวยค่ะนี่อ่านั่งเต็มๆไม่ติดด้วยมัดจุกก็ไม่ติดนะเห็นไหมนะคะลูกค้า ครบจบในคันเดียวเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งไป สำหรับลูกค้าที่ดูมาถึงคลิปวิดีโอนี้อาจจะสนใจคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะคันนี้นะคะย้ำราคากันอีกทีค่ะ ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถ พี พี วี ด้วยค่ะ ขนาดใหญ่บรรจุกันได้ เจ็ด คนเลยทีเดียว คันนี้นะคะ โปรโมชั่นให้ลูกค้าสำหรับพิเศษสำหรับน้องฟ้าทุกๆท่านเลยนะคะ ได้เป็นประกันภัยให้ค่ะ หนูแถมประกันภัยให้ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่ต้องซื้อเองค่ะ เดี๋ยวหนูซื้อให้เลย แล้วก็เติมน้ำมันให้อีกเต็มถังนะคะ รถที่ร้านเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ โอเค ค่างวดผ่อนคันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าอันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนค่ะ เอามาแลกบัตรเติมน้ำมันได้อีก เก้าพัน ค่ะลูกค้า โอ้โห จะหนักจะเต็มสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่เต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะ กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกค่ะ สามารถเข้ามาติดต่อเซลฟ้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก หรือว่าสอบถามข้อมูลเออ <laughs> สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ